เพราะวันหนึ่งคนวันหนึ่งกำไร
นะคะ คนละ สาม สามอย่างนะสามถุงนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์วันนี้เราจะมีเนื้อหมู มีปลาทู มีปีกไก่ เนื้อสัตว์เลือกได้สองอย่างนะคะ เนาะแบ่งๆกันไปนะคะ เราจะได้จะได้เอ่อได้รับกันอย่างทั่วถึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเล็งๆไว้ก่อนนะ ใครอยากได้อะไร อ่า ป้ากดเจลแล้วก็ไปได้เลย
ดึงได้ไหมครับ
อ่ะกะหล่ำปลีนี่จ้ะ กะหล่ำปลี
จากรถตรงเตงเงี้ยบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะที่บ้านมีมีขายอยู่
ก็บ่อย อ๋อถ้าถ้าอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบบาทได้เกือบร้อยใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทได้แล้วดีไหมที่เขามาแจกแบบนี้
ดีค่ะ
อยากให้มาทุกวันไหม
ดีค่ะ <laughs> เพราะว่าที่นี่เขา
อ๋อ
มันเหมือนแบบโลกมันเยอะมันเลยแบบว่าไม่มีงานทำตอนเนี้ยค่ะใช่
อ๋อก็คือช่วยทุเลาไปได้ระดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มีอะไรขอบคุณคนที่เขามาแจกไหม
ขอขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนทุกคนนะคะคือ
อ๋อบอกเขามาแจกทุกวันเลยบอกบอกเขา
<laughs> มาจากทุกวันก็ดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณครับขอบ
ตอนนี้ครับเรามีทำข้าวบริจาคหรือว่าทำของบริจาคปกติอยู่แล้วครับก็เลยอยากเข้าถึงชุมชนให้มากๆเท่าที่เราจะเข้าถึงได้พี่ก็เห็นรถพุ่มพวงเนี่ยเขาเรียกอะไรรถพุ่มพวงนะก็เอามาแจกนี่น่าจะง่ายกว่าครับแบบให้เขาเอาไปทำกินเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
น่าจะง่ายกว่าเพราะเขาจะทำอะไรกินอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนปกติที่เราแจกมันเป็นแค่ข้าวสารอาหารแห้งอะไรเงี้ยพี่มันก็
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาจะได้กินเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เป็นถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็ไปทำกินได้เลยน่าจะส่งตรงได้มากกว่า
แล้วเรามีการตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้ไหมว่าว่าเราจะไปแจกใครคนกลุ่มไหนที่จะมารับอะไรเงี้ย
อยากจะ อืม ไม่ได้ตั้งไว้ฟรีขนาดนั้นนะครับก็คืออยากเข้าไปที่ชุมชนที่ไม่ค่อยมีของกินมากหรือว่าเป็นชุมชนที่แบบกักตัวเยอะอะไรเงี้ยก็เข้าไปช่วยเขาไปแจกเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ประมาณนั้นคร่าวๆพี่
แล้วแล้วของเราเนี่ยลงทุนไปเยอะไหมฮะในรถหนึ่งคันเนี่ยครับ
ลงทุนไปเยอะเหรอครับอืมหลักประมาณหมื่นต้นๆนะครับ
หมื่นต้นๆเลย
หมื่นต้นๆครับผมก็เหมาพี่เขามา
ครับแล้ว ก็คือเหมารถตรงเตงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหมาเหมามาทั้งคันเลยแล้วเราก็อืม
เหมาเหมาเข้ามายกวันเลย
ใช่ครับเหมามายกวันที่เขาเอาไปเอาผักอะไรเงี้ยให้ซื้อของปกติ
อ๋อ
เราก็เป็นคนเลือกผักเลือกอะไรที่มันจำเป็นมากๆอะไรเงี้ย เองแล้วให้เขาพี่ไปจัดให้
อ๋อ แล้วคิดว่าไอโครงการเนี่ยวันหลังจะมีอีกไหมหรือว่านี่
ใช่ครับ อืม น่าน่าจะมีต่อนะครับแต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนอะไรเงี้ยอาจจะสัก
อืม อืม
พักหนึ่งนะครับผม
อ๋
ใช่
แล้วนอกจากไอ้ที่แจกรถตรงเตงแล้วเห็นว่าที่ร้านเราเนี่ย
ครับผม
แจกอย่างอื่นด้วยถุงยังชีพอะไรด้วย
ถุงยังชีพก็ทำครับพี่ก็ทำถุงยังชีพทำปกติอยู่แล้วเมื่อวานเพิ่งแจกกับทางเพจไปสี่ร้อยกว่าชุดครับผมแล้วก็มีข้าวกล่องอีกหนึ่งร้อย
อืม อืม อืม
แล้วก็วันวันที่ยี่สิบแปดพฤหัสที่ผ่านมาทางร้านร้านข้าวแกงละเวิกนะครับก็ให้ทานข้าวฟรี
อืม
ด้วยครับก็คือทานข้าวฟรีก็เหมือนซื้อปกติเลยแหละข้าวราดแกงอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกับข้าวฟรี
อืม
ผมก็คือเดิน walk in เข้ามาทานในร้านได้เลย ใช่ครับ
อ่าเห็นผมไปแอบเห็นถุงยังชีพมาซึ่งข้างในเนี่ยพรีเมียมมากไม่ธรรมดาเลยราคาหลายบาททีเดียว
อืม อ่าจะเชิงพรีเมียมก็ไม่น่าใช่พี่เหมือนเราก็ซื้อให้เขาเหมือนที่เราซื้อกินเองซื้อทานเองอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือไม่ได้เอาของที่ไม่ดีให้
ใช่ ใช่ครับก็
คัดแบบที่เรากิน
คัดคัดมาอย่างดีก็ไปซื้อกันเองด้วยครับไม่ได้แพ็คก็แพ็คกันเองอะไรเงี้ยพวกทางทีมเราก็แพ็คกันเองก็จะ
อื ม อืม
คัดกรองเรื่องสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับเมื่อไปถึงผู้ป่วยอะไรเงี้ย
แล้วทางร้านเราเลือกวิธีทำบุญ
ใช่ครับ อืม
โดยการให้ทานเงี้ยแบบเนี้ยมานานหรือยังฮะ
เอ่อได้ประมาณเกือบปีแล้วครับผม
อืม
ส่วนมากนะ
แล้วแล้วจะทำแบบนี้ไปอีกนานไหมอ่ะ
ถามว่าอีกนานไหมอันนี้ตอบตอบไม่ได้พี่ก็จนกว่าที่สถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
หลังจากที่ลงพื้นที่ก็ได้รับผลเอ่อเสียงตอบรับมามากขึ้น นะคะต่อชุดเป็นอย่างนี้นะคะแพ็ค
คนก็อุ่นใจเป็นล้านอ่ะนี่คือเทคนิคแบบ ห้าร้อยห้าร้อย ใช่ มันแล้วคนมาวนเวียนอย่างเงี้ย จ่ายเยอะ